สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นอนดึกกันติดๆกันมาหลายคืน วันนี้ก็เลยจะพามาทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพกันสักหน่อยค่ะ อินทผลัมปั่นนมสดค่ะ ก็ หลักๆเลยพระเอกก็คืออินทผลัมค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า น้ำแข็งค่ะ 1ถ้วย นมสด 200 มิลลิลิตร อินทผลัมจ้ะ ใส่เต็มที่เลย เราชอบ เยอะชอบน้อยใส่เข้าไปได้เลยค่ะ สูตรนี้แบบจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าอินทผลัมมันหวานอยู่แล้ว ส่วนสำหรับเพื่อนๆท่านใดชอบหวานก็เติมน้ำเชื่อมเข้าไปได้ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยละ สดชื่น